ตรงไหนตรงนี้ป่ะ
นี่ครับการใช้กล้องมาโครที่มีประโยชน์จริงๆคือการถ่ายนะครับ
กดบันทึกด้วยนะ
มาถึงแล้วนะครับกล้องมาโครนี่ครับนี่ครับจริงๆตรงนี้ ตรงนี้ นี่ครับกล้องมาโคร ชัดเจนมากครับเลย เหมาะสำหรับถ่ายที่แคบๆนะ นี่ใช้ตรงนี้ไหม
นี่
เนี่ยเข้าไม่ถึงเนี่ยใช้กล้องมาโครดีสุด โอเคชัดไหม
นี่ไงขึ้น
นี่ใช้กล้องมาโครขออีกรอบนี้เมื่อกี้มันยังไม่ถ่าย
อืม
นี่ครับนี่ครับสำหรับกล้องมาโครเนี่ยระยะนี้โอเคนะเวลาถ่ายที่แคบๆนี่ครับประโยชน์ของกล้องมาโครนะครับ นี่ครับที่แคบๆนี่ นี่โอเคครับ สุดยอดจริง
ใส่ให้หมดครับใส่ให้หมดไปเลย
นี่สำหรับใช้ถ่ายกล้องมาโครนะครับ เนี่ยดูอย่างเงี้ยถ่ายไม่ได้อย่างเงี้ยนะกล้องธรรมดาไม่ได้นะต้องแยกเข้าไปนะใช้กล้องมาโครใช้ได้ครับนี่ครับ โอเคครับ
แล้วน้าจะออกมายังไง